สวัสดีครับพี่น้องช่องบ่าวด่อนคนโก้ไปแล้วครับ มาไหลมองรอบบ่าย 2พี่น้องมื้อนี้ มามองหน่อยครับ มอง 3 เซนครึ่งครับ มองปลาย้อนแล้วพี่น้อง มอง เริ่มมีปลาย้อนครับ ปลาย้อนปลาขาวแล้วครับ น้ำแดงแดงพี่น้องทางหนองคายครับ วันนี้ก็วันที่ 16 ครับ 16 พฤษภาคมครับ 68 ครับ วันนี้ก็เป็นวันหวยออกพี่น้อง บ่าวดอนก็บ่ค่อยได้เล่นเลขหรอกครับ บ่มักพี่น้อง ซื้อยามใดก็ถืกจักเทื่อเลยบ่ซื้อครับ บรรยากาศครับ หลังจากเมื่อคืนทางหนองคายก็ฝนตกครับ ฝนตกแฮงพี่น้องเมื่อคืนนี้ ใกล้ถึงเวลาลุ้นแล้วพี่น้อง อู้น ทุนมองบ่าวดอนครับ มื้อนั้นมากับมองของพี่น้องเอ้ย ปลาก็พอมีอยู่ครับมื้อนั้นครับ ไปครับพี่น้องไปลุ้นนำกันเลยครับ ซ่าหลายบ่ได้ครับ มองสิของครับ บ่าวดอนเอาถังมาพร้อมครับมื้อนี้ครับ อันนี้ก็สิปลดใส่ถังครับ ไปครับ ลุยลุยลุย ไปปลาย้อนพอได้ป่นพี่น้อง อยากกินป่นปลา ป่นปลาใส่บักเขือ นี่บ่น้อปลาย้อนนี่เนาะ ซ่าบ่ได้พี่น้อง มันสิของ โอ้ เป็นหยังบ่นี่ ขอนไม้ โอ้โห ปลาจก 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 ปลาจกพี่น้อง ปลาจก ปลาจก มันปลาจกครับ ปลาจอก มันตัวน้อย มีเสียงอีก มีเสียงอีก ตัวแรกแหกหมาน ได้ฮอดค้อน โอ้ ปลาแตบไง แตบไงพี่น้อง ปลาแตบไง แตบไง ทางไว้ก่อน นี่เด้ ปลาย้อนนะ ตัวแรกแหกหมาน ตัวแรกแหกหมานพี่น้อง ปลาย้อนหลังเขียว ใส่ถังไว้ ปลาย้อนอีกแล้ว ปลาย้อนอีกแล้ว ปักมือซะเนาะ ย้อนอีกแล้วพี่น้อง ย้อนหลังเขียว นี่ ตัวที่สองครับ ปลาย้อน มาอีกแล้วพี่น้อง ตัวที่สาม ตัวที่สาม ปลาย้อนครับ ปลาย้อน โอ๊ย มาบ่หลายพี่น้อง มาหมู่บ่ใหญ่ครับ มาห่างๆ สามตัวแล้ว ตัวที่สี่มีบ่ โอ้ ตัวที่สี่มาแล้วพี่น้อง ตัวที่สี่อะ ข้างล่าง ล่างพุ่น นี่เด้ ตัวที่สี่อะ ย้อนหลังทอง ย้อนหลังเขียว มองก็ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย มีเวลาเฮ็ดฮอดมอง ตัวที่สี่ เชือกยังบ่นี่ ตัวที่ห้าพี่น้อง ตัวที่ห้า โอ้ ตัวมันไงปลาย้อนก็ได้ โอ้ ขี้หินก็มี ตัวที่ห้า ขี้หินก็ได้ ตัวที่หก ปลาขาว ปลาขาว กอยังบ่นี่ โอ้ ขี้หิน โอ้ มีแต่ขี้หิน ปลาก็มี ตัวที่หกพี่น้อง ตัวที่หก ตัวที่หก ปลาแตบ หินขึ้นหลายแท้ เริ่มมีหินละ มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว ปลาย้อน หินหลายแท้วะ โอ้ เริ่มมีหินละ เริ่มมีหินติดบักหอยละ นี่ปลาย้อนพี่น้อง โอ้ ใกล้ได้พบผลละ ใกล้ได้พบผลแล้วพี่น้อง โอ้ ไม่ มาอีกแล้ว โอ้ ตัวใหญ่ใช่ปะ ปลาย้อนใหญ่ ปลาย้อนใหญ่ โอ้ ถืกคักแท้วะ คือมาทางหลัง มีอีกบ่ มีอีกบ่ ปลาขาว ปลาย้อนมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ขี้หินก็มี มันมองของไปนี่ ปลาแตบ ปลาแตบ ของหยังน้อบัดนี้เนาะ เสร็จแล้วพี่น้อง ขออีกละมองอ่ะ บ่ไหลบ่เนี่ย ปลาขาว โอ้ ปลาย้อน ว่าเป็นปลาขาวกำลังสิกำ ของอีกแล้วพี่น้อง มองอ่ะ เฮ้ย ของกับของ โอ้ เนี่ยปลาย้อน โอ้ ปลาย้อนใหญ่ ปลาย้อนใหญ่พี่น้อง ปลาย้อนใหญ่ ตัวแล้วบุ ปลาแตบ เฮ้ย ปลาแตบใหญ่ใช่ปะ ตัวใหญ่ โอ้ ปลาย่อนเกือบเป็นกำ เกือบเป็นกำปลาย่อน หยังเนาะบัดนี้เนาะ ปลาย่อนอีกแล้วพี่น้อง ปลาย่อน ปลาย่อน ได้ป่นอีหลีบัดนี้ เบิด เบิด เป็นจั่งซี้ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย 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 ผลงานครับ ผลงานครับพี่น้องเด้ เป็นไร พอป่นอยู่ครับ เด้ ปลาจกเขียวตัวนึงครับ เขียวหน่อย จะว่าเราตึกสะดุ้งครับ ทางนั้นครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องบ่าวด่อนคนโก้ด้วยนะครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ